บ้านชายนันท์ CERAMIC GRAND SALE สองพันยี่สิบสอง งานกระเบื้องถูกสุดแห่งปี จัดเต็ม สิบ วัน เริ่ม สามถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ พบกับกระเบื้องแบรนด์ดัง คอตโต้ คัมพาน่า โซซูโก ดูราเกรส เกรด A กล่องละ เก้าสิบเก้า บาท กล่องละ เก้าสิบเก้า บาท ช็อปครบแจกทองทันที ห้ามพลาดกับสินค้าลดทั้งร้าน สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดสุขภัณฑ์ ซื้อหนึ่งแถม ห้า เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องมือการเกษตร เครื่องสีข้าว ถังน้ำ ยกขบวนกันมาลดราคา งานใหญ่ส่งท้ายปี สามถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ที่บ้านชายนันท์ สี่แยกตลาดสด อำเภอบรบือ มหาสารคาม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด ถึงแปด บ้านชายนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณ